นี่พนักงานของคุณอะเอาอะไรมาให้ฉันก็ไม่รู้ ฉันไม่กินเครื่องใน
นี่นายโบ๊ท นายเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าผิดเหรอ นายทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
แต่คุณชวินครับ
นี่ถ้าทำผิดก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
คุณลูกค้าครับก๋วยเตี๋ยวที่สั่งได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณลูกค้า
นี่คุณเอาอะไรมาให้ฉันอะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่กินเครื่องใน
เออถ้างั้นเดี๋ยว ผมไว้ไปเปลี่ยนให้ใหม่ได้ครับ
สงสัยเป็นพนักงานใหม่ทำงานห่วยแตก
คุณลูกค้าว่าไงนะครับ
ฉันบอกว่าเป็นพนักงานใหม่เหรอ ถึงได้ทำงานช่วยแบบเนี้ย
ผมไม่ได้เป็นพนักงานใหม่ครับผมอยู่ที่ร้านนี้มานานแล้วครับ
นี่ ทำงานที่นี่มานานแล้วเหรอ แต่ทำไมยังทำผิดผิดถูกถูกแบบเนี้ย นี่เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ย ไปเรียกมาสิ ฉันจะคอมเพลน
แต่ว่าคุณลูกค้าครับ
เจ้าของร้าน เชิญทางนี้ด้วยค่ะ เจ้าของร้านอยู่ไหนคะ
เออ ขอโทษนะครับคุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอ ดีเลย นี่พนักงานของคุณอะเอาอะไรมาให้ฉันก็ไม่รู้ ฉันไม่กินเครื่องใน นี่ถ้าฉันกินลงไปแล้วฉันเป็นอะไรไปอะใครจะรับผิดชอบฮะ
นี่นายโบ๊ท นายเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าผิดเหรอ นายทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
แต่คุณชวินครับ
นี่ถ้าทำผิดก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้ เร็วสิ
ขอโทษครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
นี่แค่ขอโทษเหรอ แล้วจะทำยังไงกับก๋วยเตี๋ยวชามนี้อ่ะ
คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชามนี้เนี่ยเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ
แต่พนักงานของคุณอ่ะทำผิดเขาจะไม่ได้รับโทษอะไรเลยเหรอ
สักครู่นะครับ นี่นายโบ๊ทนายเสิร์ฟลูกค้าผิดก๋วยเตี๋ยวชามนี้นายต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ เดี๋ยวฉันจะหักเงินจากค่าแรงของนายชดใช้ค่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้
แต่คุณชวินครับ
ไม่ต้องมาเถียง ทำผิดแล้วก็หัดรับผิดชอบเนี่ย ทำงานอยู่แบบนี้ถึงว่าเป็นแค่เด็กเสิร์ฟไม่พัฒนาเหมือนคนอื่นสักที ไปไปล้างจานหลังร้านนู่น
ครับคุณชวิน
คุณลูกค้าครับขอโทษนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
ก็แค่เนี้ย
ชวิน มีอะไรกันเสียงดังไปถึงหลังร้านใช่ไหม
ก็ไอ้โบ๊ทสิแม่ทำก๋วยเตี๋ยวลูกค้าผิดเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเด็กเสิร์ฟคนเนี้ยไล่ออกซะดีไหมเนี่ย
โบ๊ทนะนะเสิร์ฟผิด
ใช่ครับแม่ลูกค้าเขาไม่กินเครื่องในแล้วดูซิใส่เครื่องในไปลูกค้าแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เสียลูกค้าหมด
ไหน เอาใบที่เขาสั่งมาให้แม่ดูสิ
เนี่ยแม่
วินแม่ว่านะ โบ๊ทมันไม่ได้ผิดหรอก ลูกค้าน่ะ เขาสั่งช่องที่มีเครื่องในนะลูก
มีเครื่องใน จริงด้วยอะ ลูกค้าสั่งผิด แต่ก็ช่างเถอะแม่ ไอ้โบ๊ทเป็นแค่เด็กเสิร์ฟไม่ต้องไปสนใจความรู้สึกมันหรอกลูกค้าสำคัญกว่าลูกค้าคือพระเจ้านะแม่เขาเงินมาให้เรา
นี่วิน พูดอย่างนี้ได้ยังไง แกจำไม่ได้หรือไงก่อนที่แกจะมาเป็นเจ้าของร้านแกก็เป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนจำความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วไง
เอ่อลูกค้าคะเดี๋ยวจัดการเคลียร์ให้นะคะสักครู่นะคะนี่ นายชวินเด็กเสิร์ฟทำไมเธอเสิร์ฟมาผิดแบบนี้อ่ะลูกค้าเขาบอกเขาไม่กินลูกชิ้นไม่กินลูกชิ้นในนี้ลูกชิ้นเต็มเลยทำไมเธอทำงานสภาพแบบนี้
แต่คุณผู้จัดการบิวครับลูกค้าเขาจดเองนะครับ
นี่ต่อให้ลูกค้าเขาจดเองเธอก็ต้องทำให้ถูกเธอจะให้ลูกค้าผิดหรือไงฮะ ทำงานแบบนี้ใช่ไหมมันถึงไม่เจริญในหน้าที่การงานอะฮะเป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟ เนี่ยทำงานแบบนี้นะไม่เหมาะกับการเป็นเด็กเสิร์ฟหรอกเดี๋ยวฉันเนี่ยจะลดตำแหน่งเธอให้ไปล้างห้องน้ำ เอ่อลูกค้าคะพอใจหรือยังคะ
ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อะค่ะ อากาศมันร้อน มีที่นั่งที่มันเย็นสบายกว่านี้ไหมคะ
เอ่อทางร้านเรามีห้องแอร์นะคะ เอ๊ะนายชวินไอเด็กเสิร์ฟไม่ได้แนะนำลูกค้าหรอว่าร้านเรามีห้องแอร์ฮะ ขอโทษลูกค้าเขาเดี๋ยวนี้เลยมายืนอ้ำอึ้งอยู่ได้
ขอโทษเรื่องอะไรอะครับ
ก็ขอโทษที่นายอ่ะไม่แนะนำลูกค้าไงว่ามีห้องแอร์ฮะ ขอโทษเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษครับที่ไม่แนะนำว่ามีห้องแอร์
ลูกค้าคะเดี๋ยวเราย้ายโต๊ะกันดีกว่าไหมคะ เชิญค่ะ อย่าลืมนะไปล้างห้องน้ำด้วย
จริงด้วย ตอนนั้นผมก็โดนแบบนี้ ผมรู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมเลยอะแม่
เราน่ะเป็นเจ้าของร้านแล้วนะเป็นผู้นำ ทำตัวให้เป็นผู้นำหน่อย รู้ใช่ไหม ว่าควรจะทำยังไง
นายโบ๊ท นี่ นายร้องไห้เหรอ
เปล่าครับคุณชวิน คุณชวินมีจานอะไรให้ผมล้างไหมครับเอามาให้ผมล้างได้นะครับ
นายไม่ต้องล้างจานแล้วล่ะ
ทำไมครับ คุณชวินจะไล่ผมออกเหรอครับ ผมขอโทษนะครับคุณชวินเดี๋ยวต่อไปเนี้ยถ้าเกิดลูกค้าต้องการอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจัดหาให้ใหม่เลยครับผมขอโทษครับผมขอโทษ
นายไม่ต้องขอโทษฉันหรอก นายไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันต่างหากล่ะ ที่จะมาขอโทษนายอ่ะ
ขอโทษผมอะครับ
ฉันรู้แล้วนะ ว่าเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่ความผิดของนาย ลูกค้าเขาสั่งผิดเอง ฉันเนี่ยมันเป็นเจ้านายที่ไม่ได้เรื่องเลยนะ อ่ะ ฉันทำเนี่ย มาขอโทษนาย
ผมขอบคุณคุณชวินมากนะครับ ผมไม่คิดเลยครับว่าจะมีวันนี้ วันที่เจ้านายเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกพนักงานตัวเล็กๆอย่างผมอะครับ
ก็อย่างที่บอกกันแหละ ว่าฉันเนี่ย เป็นเจ้าของร้าน เป็นเจ้านายที่ไม่ได้เรื่องเลยอะ มัวแต่สนใจความรู้สึกของลูกค้า มัวแต่ให้ความสำคัญของลูกค้า ห่วงเป็นห่วงเขา ว่าเขาจะไม่มากินที่ร้านอีก จนลืมความรู้สึกของพนักงานของฉันน่ะ ต่อจากนี้ไปนะ ฉันสัญญาว่า ฉันจะเห็นความสำคัญของพนักงานของฉัน ไม่ให้แพ้ไปกว่าลูกค้าเลย อ่ะเนี่ย ฉันทำมาให้ ลูกชิ้นพิเศษเลยนะ
ผมขอบคุณคุณชวินมากครับ
ส่วนจานเนี้ยเดี๋ยวฉันล้างให้เอง
โอ้ย
ไม่เป็นไรกินไปเลย
งั้นผมไม่เกรงใจนะครับคุณชวิน
เอาเลยเอาเลย